จนวันหนึ่งก็ได้สติกลับมาเว้ยแบบรู้แล้วต่อไปกูจะทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยคิดแผนแบบว่า <laughs> เฮ้ยบอย <laughs> นี่แหละครับคือการล้างแค้นของกูฉันจะหักนิ้วเธอถ้าเธอทนได้ถึง10 นิ้วฉันจะปล่อยเธอไป <laughs> ทำกูขนาดนี้คุณคิดเหรอว่ามันจะปล่อยไปยังไง โอเคครับเรื่องที่ทุกคนรอคอยนะฮะแม่งพิมพ์มาตั้งแต่ต้นไลน์แล้วผู้กล้าฮีลนะครับเย่เย่เย่ผู้กล้าฮีลผู้กล้าฮีลเย่เย่ <laughs> เรื่องนี้ก็ บาบู เย่แล้วผู้กล้าฮีล เรื่องนี้นะก็เกี่ยวกับเคียวนะครับผู้พระเอกของเราชื่อเคียวนะ ชื่อเคียว แล้วไอ้เคียวเนี่ยคือไอ้คนนี้นะไอ้เคียวเนี่ยมันเป็นผู้กล้าเว้ยคือมันไม่ใช่การ์ตูนต่างโลกนะเรื่องนี้นะเผื่อใครเข้าใจผิดนะครับมันเป็นการ์ตูนแฟนตาซีธรรมดานี่แหละแต่ว่าไอ้ที่ไม่ธรรมดาเนี่ยคือพระเอกของเราเนี่ยถูกรับเลือกให้เป็นผู้กล้าแล้วก็มีพลังฮีล ซึ่งฮีลได้อย่างเดียวก็ดูจะอ่อนถูกไหมแต่ว่าความสามารถฮีลของมันเนี่ยสามารถแยกย่อยได้หลายศาสตร์มากๆนะครับซึ่งมัน เยอะแยะอลังการแบบโอ้โหมันเหนือมนุษย์แบบมึงฮีลใช้แบบฮีลแบบนี้ได้ด้วยเหรอมึงใช้ฮีลล้างสมองได้เหรอใช้ฮีลสะกดจิตได้เลยเหรออะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ สำหรับผู้กล้าเคียวของเราเนี่ยก็ ในความสามารถเขาเนี่ยที่คนนอกเนี่ยมองดูก็ดูแล้วครับว่าเขาดูอ่อนนะฮะคือผู้กล้าที่สู้ไม่ได้มันจะเป็นผู้กล้าได้ไงถูกไหมมึงเป็นได้แค่สาย support อะไรเงี้ยนะก็เลยทำให้ ผู้กล้าเคียวของเราเนี่ยโดนทารุณกรรมโดย สมาชิกในปาร์ตี้นะครับโดยเฉพาะองค์หญิงนะซึ่ง ผู้กล้าเคียวตอนแรกเขาเป็นแค่คนธรรมดาแล้วพอมีพลังตื่นขึ้นเนี่ยก็องค์หญิงก็มารับเข้าวังไปฝึกฝนไปใช้วิชานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะจนแบบว่า ไปปราบจอมมารนะฮะแต่ว่าความพีคเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตรงปราบจอมมารหรือสู้ไงแต่ว่ามันอยู่ที่ระหว่างนั้นนะฮะระหว่างที่กำลังจะฝึกฝนระหว่างที่อะไรพวกนี้แหละระหว่างที่กำลังดำเนินเรื่องไปเนี่ย ผู้กล้าฮีลของเราเนี่ย ก็โดนองค์หญิงที่ชื่ออะไรวะผมจำไม่ได้ใครรู้ก็ บอกมานะจำชื่อไม่ได้จริงองค์หญิงอะจำชื่อได้ผู้กล้าเคียวนั่นแหละก็คือโดนองค์หญิงเนี่ยจับไปทรมานนะครับจับไปทรมานแล้วก็ให้ เสพ ให้เสพยา กูกลัวบินยังเลยเนี่ยกูพูดอะไรกูกลัวบินหมดแล้วเนี่ยอะไรคำพูดนะฮะ <coughs> แล้วก็แบบจนเบรกของเราเนี่ยติดยานะครับอาจจะยาคูก็ได้นะครับอย่าแบนผมนะอาจจะติดยาติดยาแล้วก็แบบโอ้กลายเป็นหมาแบบว่าที่แบบวันวันหนึ่ง จะคอยรับแต่ยาจากนางเอกเท่านั้นอะไรเงี้ยฮะแบบมีชีวิตอยู่ได้เพราะยาเท่านั้นอะไรเงี้ยคือเลวมากนะไอตัวที่ผมเรียกว่านางเอกเนี่ยไอชื่ออะไรชื่อเฟรปะไอชื่อเฟรปะแล้วทีนี้ ไอเจ้าองค์หญิงเนี่ยถ้ามันจบอยู่แค่ติดยาแล้วแค่มันก็คงจะไม่เท่าไหร่ถูกไหมถึงมันจะหนักแล้วนะ แต่มันไม่เท่ากับสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้ไงก็คือหลังจากที่ผู้กล้าเคียวของเราเนี่ยโดนทำให้ติดยาเนี่ยแล้วก็เอาไปขังคุก แล้วเท่านั้นไม่พอตอนกลางวันเขาก็จะโดน ให้ไปรักษาคนในวังครับที่แบบต่อสู้แล้วบาดเจ็บกลับมาอะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกก่อนว่าการที่เรื่องนี้รักษาจะไม่เหมือนเรื่องอื่นนะก็คือการที่ผู้กล้าเคียวเราใช้ฮีลเนี่ยเขาจะได้รับความเจ็บปวดของคนคนนั้นกลับมาด้วยนะครับก็คือแบบสมมติคนนี้แขนขาดเนี่ยเขาก็จะรับรู้ความรู้สึกของการโดนตัดแขนขาดมาด้วยนะก็คือจะทำให้เขาแบบเจ็บจนสลบไปเลยนะตอนแรกๆนะครับประมาณนั้นนะครับซึ่งเขาต้องลงงี้ทุกวันเว้ยที่ทรมานมากตอนกลางวันต้องไปรักษา ส่วนตอนคืนโดน ข่มขืนอีกแล้ว โดนเซ็ตยอ ทั้งชายทั้งหญิง มาทำเขาในคุกนะครับมาทำเขาในคุก แบบทั้งชายทั้งหญิงอ่ะทั้งพวกขุนนงขุนนางทั้งต่างๆนานาครับแบบ มันเกินมนุษย์จริงๆอ่ะถ้าเกิดคิดว่าเป็นเหตุการณ์จริงๆอ่ะคือมันโอ้โห มันโหดร้ายจริงๆนะมันโหดร้ายมากๆอ่ะกลางวันต้องไปรักษาแล้วก็เกิดอาการบาดเจ็บแล้วก็โดนบังคับให้ติดยากลางคืนโดนทรมานโดนเซ็ตยอต่างๆแบบโอ้โห เจ็บปวดแล้วโดนงี้เป็นปี น่าจะเป็นปีเลยนะหลักปีอ่ะ <coughs> จน มันโดนงี้ไปเรื่อยๆครับจนครึ่งปีมั้งหรืออะไรไม่รู้อ่ะมันเกิดอาการมี skill ต้านยาพิษเกิดขึ้นไว้ในร่างกายของท่านเคียวของเรานะ แล้วไอ้เคียวของเราเนี่ยก็ยังทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่วะเหมือนแบบแกล้งแบบแกล้งเป็นหมาแกล้งอะไรอย่างงี้โดนแบบแต่ว่าจริงๆอ่ะสติกลับมาหมดแล้วสติอะไรกลับมาหมดแล้วอ่ะและนี้พอตอนไปปราบจอมมารเนี่ยฮะ ผมต้องเล่าความบัดซบของตี้นี้ก่อนนะคืออย่างเรื่องอื่นเนี่ย ผู้ตี้ผู้กล้าไปปราบจอมมารเนี่ย <coughs> เราจะคุ้นเคยอยู่แล้ว <coughs> แต่ว่า ตี้ของผู้กล้าฮีลเราเนี่ยแม่งไม่มีคนดีสักคนนะมีมา4คนนะครับก็คือประกอบไปด้วยเคียวหรือผู้กล้าฮีลแล้วก็อีนางเฟรก็คือเป็นจอมเวทนะก็คืออีหัวชมพูเนี่ยไอคนเลวเนี่ยไอเจ้าหญิงเลวๆเนี่ยแล้วก็คนที่3ก็คือ เขาชื่อว่าบุลเลตมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะบุลเลตเป็นผู้ชายหัวโล้นนะฮะเป็นแบบกล้ามโตๆหัวโล้นๆนะใครนึกภาพไม่ออกก็ไอตัวลุงใน Sword Art อะลุงที่เปิดบาร์ Sword Art อะ feel ประมาณนั้นนะ แล้ว สุดท้ายก็คือผู้หญิงผมสั้นผมจำชื่อไม่ได้แล้วไอผู้หญิงผมสั้นเนี่ยมันคลั่งรัก เจ้าหญิงนะ ซึ่งเจ้าหญิงมันก็ ไม่ค่อยแคร์อะไรเท่าไหร่มั้งแต่ว่ามันจะมี โอ๊ยกูเล่าได้ไหมเนี่ยมันจะมีช็อตหนึ่งที่ ไอ้เจ้าหญิงเนี่ยมันเทยาเสพติดลงไปในของตัวเองอะ แล้วให้ไอ้พระเอกมาเลีย แล้วมันก็ทำหน้าฟิน กูเล่าอะไรอยู่เนี่ยกูบินแน่ๆเลยเฮียนั่นแหละครับ <coughs> ไอ้ผู้หญิงผมเหลืองเนี่ยมาเห็น ก็เลยแค้นพระเอกมากเฮ้ยมึงไปทำอย่างนั้นกับเจ้าหญิงได้ยังไงไอ้สารเลวไอ้ชั่วอะไรเงี้ยก็เลยแบบซ้อมพระเอกแบบเละเลยนะครับแบบ ไม่พอครับหลังจากนั้น โดนไอ้พี่เบิ้มของเราเนี่ยไอ้พี่เบิ้มหัวโล้นของเราเนี่ย ไปทำไม่ดีไม่ร้ายต่ออีกนะครับโอ้โหเยอะมากครับน่าสงสารสุดๆอ่ะอย่างที่ผมบอกนะไอ ตอนนั้นไอเคียวน่าจะได้ความทรงจำกลับมาแล้วมั้งผมจะไม่ผิดนะ แต่พอนั่นแหละมันก็แกล้งทำเป็นเหมือนยอมมั้ง แล้วมันก็ถึงเวลาที่ต้องสู้ผู้กล้าครับไอ้ไม่ใช่ผู้กล้าสู้กับจอมมาร ตอนที่จะปราบจอมมารได้เลยเนี่ยไอ้เคียวก็เผยความจริงออกมาว่าอ้าวกูไม่เป็นไรกูหลอกมึงกูหายแล้วอะไรเงี้ยนะน่ารักแบบไอ้องค์หญิงกูเซอร์ไพรส์เวลาจริงๆกูไม่เป็นไรเลยกูหลอกมึงไอเวนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปสู้กับจอมมารนะแล้วก็ชนะจอมมารนะโอ้โหพลังเยอะมากนะชนะจอมมารได้ แล้วจอมมารก็กลายเป็นคริสตัลอะไรบางอย่างที่ มีความสามารถในการย้อนเวลาได้เว้ย ย้อนแบบ ย้อนกลับไปโลกเดิมอ่ะแบบเหตุการณ์จะเป็นเหตุการณ์เดิม พระเอกของเราเนี่ยก็คือใช้ย้อนไปในตอนที่ตัวเองกำลังจะได้รับเลือกให้เป็นผู้กล้า พอย้อนไปปุ๊บความทรงจำแม่งกลับมาด้วยแบบ ก็เลยรู้หมดเลยว่าใครจะทำอะไรบ้างใครจะทำอะไรกับกูบ้างในอนาคตนะครับเขาก็เลยแบบว่า <laughs> เขาก็เลยคิดวิธีแก้แค้นนะครับอย่างที่ผมบอกนะตอนแรกนะในโลกเดิมเนี่ยเขาใช้เวลาถึงครึ่งปีเลยนะโดนทรมานถึงครึ่งปีกว่าจะได้ skill แก้พิษใช่ไหมในครั้งเนี้ย ก่อนที่จะโดนองค์หญิงเรียกเข้าปราสาทไปเนี่ยเขาก็เลยไปกินเห็ดพิษเว้ย แดกพวกของมีพิษอะจน แดกจนได้ skill รักษาพิษมาได้อะ skill ล้างพิษมาได้อะไรเงี้ย anti พิษทุกอย่างประมาณนี้ฮะอ่ะก็ถึงวันที่โดนองค์หญิงจับตัวเข้าปราสาทเหมือนเดิมก็เข้า loop เดิมเลยอย่างที่ผมเล่าไปก็โดนทรมานอย่างงู้นอย่างงี้อะไรเงี้ยนะจนแบบว่า ไอ skill ต้านพิษของมันก็เกิดขึ้นในตอนนี้แหละมั้งคือไอตอนที่กินเห็ดพิษเยอะๆน่าจะเกือบได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะไม่ชัวร์นะใครมาเสริมก็ได้นะครับอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วไม่ชัวร์เท่าไหร่พอมันโดนที่บอกในคุกอะทั้งรักษาคนทั้งโดนทำลายไม่ดีไม่ร้ายต่างๆนานาในคุกเนี่ยจนวันหนึ่งก็ได้สติกลับมาเว้ยได้สติกลับมาตั้งแต่ในคุกแล้วแบบรู้แล้วต่อไปกูจะทำอะไรนู่นนั่นอะไรเงี้ยก็เลยคิดแผนแบบว่า <laughs> เฮ้ยบอย <laughs> มีแม่งขึ้นมาเลยนะครับก็เลยแบบนี่แหละครับคือการล้างแค้นของกูกูอุตส่าห์ย้อนกลับมาเพื่อจะทำให้มึงเจ็บปวด <laughs> อะไรอย่างนั้นนะครับ โดยการอะไรวะแหกคุกมาได้ผมจำไม่ได้แล้วทำยังไงนะเอาว่าแหกคุกมาได้นะฮะแล้วก็ เปลี่ยนหน้าตาขององครักษ์ที่ ชอบมาแบบทำร้ายมันอ่ะให้กลายเป็นหน้าตัวเองเว้ยแล้วก็ เข้าไปบุกในห้ององค์หญิง ตอนนี้องค์หญิงมันก็เลวแล้วนะมันไม่ใช่ว่าแบบอุ๊ยฉันใสๆใช่ไหมรู้เรื่องไม่อย่างที่ผมบอกมันทำให้พระเอกติดยาไปแล้วแล้วกลางคืนก็เวียนขุนนาง มาหาพระเอกไม่พักเลยนะประมาณนั้นนะฮะพระเอกก็เลยสะสมความแค้นทั้งหมดนะครับแล้วมันก็มาถึงหน้าห้องของนางเอกอะไรเงี้ยนะแล้วก็ เล่นเกมกัน <laughs> มีการเล่นเกมกับเฟย์เกิดขึ้นนะครับโดยการเขาบอกว่าฉันจะหักนิ้วเธอเนี่ยหักนิ้วอย่างเงี้ยหักนิ้วจนเกือบไปเรื่อยอย่างเงี้ย ถ้าเธอทนได้ถึง10นิ้วแบบโดนหักไปถึง10นิ้วแล้วไม่ร้องเนี่ย ฉันจะปล่อยเธอไป <laughs> ทำกูขนาดนี้คุณคิดเหรอว่ามันจะปล่อยไปยังไง แล้วมันก็ เฟย์ก็มีความอดทนด้วย เฟย์ก็มีความอดทนหักไป9นิ้วแล้วแบบโอ้ไม่ร้องเลย นิ้วที่10กำลังจะหักอ้าวไม่ใช่ยังไม่หักพระเอก มีความสามารถเลย ฮิว แม่งฮิวเลย <laughs> แม่งฮิว9นิ้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ค่อยๆหักต่อโอ้โห โหดร้าย โหดร้ายไม่ธรรมดา <laughs> นั่นนะฮะ ทีนี้ <laughs> ถึงจะฮิวแต่ความรู้สึกที่โดนไปแล้วอ่ะมันก็คือโดนไปแล้วนึกออกไหมคือกูเจ็บไปแล้วไง <laughs> มันก็เลยแบบว่า นิ้วที่4นิ้วที่5ในรอบ2เนี่ยมันก็เลยทนไม่ไหวก็ร้องออกมานะฮะ <laughs> กูต้องเล่าจริงๆเหรอวะ โอเค แล้วนี้ก็ต้องโดนทำโทษนะครับตามกฎของเกมที่เคียวของเราวางไว้นะครับ กฎของเราก็กฎของการลงโทษก็คือ ในห้ององค์หญิงเนี่ยจะมีเตาผิงอยู่อันหนึ่งนะเขาก็ไปหยิบไม้ที่ติดไฟหรือเปล่าวะไม้หรือเหล็กก็ไม่รู้ที่ติดไฟอ่ะหยิบมานะเป็นแบบร้อนๆเลยนะแล้วก็บอกว่าเองจะโดนแท่งไม้หรือเองจะโดนแท่งข้า <laughs> กูให้มึงเลือก <laughs> จะโดนแท่งไม้ติดไฟหรือจะโดนแท่งกู <laughs> อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ จะโดนนี่หมายถึงว่าไม่ได้โดนจี้ตัวนะโดนยัดเข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปตรงไหนก็จินตนาการเอาเองนะครับผมคงพูด โจ่งแจ้งไม่ได้นะครับ นางเอก เรียกนางเอกได้ไหมเนี่ย อีเฟของเราเนี่ยก็เลย เลือกแท่งของท่านเคียวก้าท่านเคียวค่ะคือเรียกท่านนะตอนนี้คือแบบโอ้โหทำอะไรกูยอมแล้วไอ้เหี้ยแบบปล่อยกูไปเถอะอะไรเงี้ย ก็เลยโดนพระเอกไปนะครับสำหรับการแก้แค้นของพระเอกก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับหน้าตาก็จะแบบ เหมือนตัวร้ายตัวร้ายหน่อยนะตอนนี้ <laughs> น่าจะฟินๆหน่อยนะครับน่าจะอันนี้ป่าวะ <laughs> น่าจะฟินๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ ผู้กล้าเคียวไอ้ผู้กล้าการล้างแค้นครั้งที่หนึ่งของผู้กล้าฮิวของเรานะฮะนั่นแหละครับแล้วทีนี้ ถ้าจะอยู่ต่อไปเนี่ยก็คงจะไม่ดีใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้แบบประสาทเริ่มวุ่นวายแล้วนะผู้กล้าเคียวของเราก็เลยลักพาตัวองค์หญิงแม่งเลยนะฮะแล้วก็ จับไปเปลี่ยนใบหน้านะครับแล้วก็เปลี่ยนบุคลิกนะครับจนกลายมาเป็นนางคนนี้ฮะแบบดูใสๆซื่อๆแล้วก็รักพระเอกอย่างสุดหัวใจอะไรเงี้ยครับ เป็นอย่างนั้นนะครับประมาณนั้นนะครับ ผู้กล้าฮิวของเราเนี่ย จุดประสงค์ต่อไปก็คือการไปล้างแค้นไอตี้ของมันนั่นแหละไอตี้ของมันทั้งหลายที่ทำมันนั่นแหละทั้งไอหัวเหลืองทั้งไอพี่เบิ้มนั่นกูจะไปล้างแค้นแม่งหมดเลยอะไรเงี้ยนะนั่นคือเป้าหมายของเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะหลังจากนั้นเขาก็เริ่มการแก้แค้นผมจะเล่าข้ามไปถึงตอนแก้แค้นไอตัวผู้หญิงแล้วนะเพราะว่าภาคหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้แก้แค้นพี่เบิ้มนะแก้แค้นไอ แก้แค้นใครวะ แก้แค้นน้องสาวของไอเฟแล้วก็แก้แค้นไอหัวเหลืองผู้หญิงหัวเหลืองอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าผู้หญิงหัวเหลืองก่อนแล้วกันนะ ที่บอกว่าชอบองค์หญิงแล้วก็มากระทืบพระเอกเป็นแบบที่ระบายอารมณ์อะไรเงี้ย เขาก็ชอบไปลักไปบาร์ดื่มอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ จะชอบหลีสาวๆอ่ะที่อยู่ในบาร์ตัวเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงนะแต่ชอบหลีสาวๆแล้วก็จับมาข่มขืนประมาณนั้นฮะผมไม่แน่ใจว่า ฆ่าด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าจับมาข่มขืนนะ แล้วทีนี้เนี่ย มันก็ทำเงี้ยจนข่าวเนี่ยมันแพร่ไปถึงพวกพระเอก <laughs> ตอนนี้เรียกว่าพวกพระเอกแล้วนะเพราะมีหลายคนแล้วไม่ใช่มีแค่เฟย์แล้วมีน้องหมาหูแมวคนนึงใช่ไหมน้องหูหมาหูหมานี่เป็นหมาป่าปะแล้วก็เป็นนักดาบที่เก่งๆในเรื่องอะหัวขาวอะ ก็ ไงต่อวะไอ้พระเอกปลอมตัวเป็นผู้หญิงใช้ฮิวแปลงตัวเองกลายเป็นผู้หญิง ซึ่งน่ารักชิบหายเลยใครดูในเรื่องจะรู้นะว่าพระเอกตอนแปลงร่างตัวเองเป็นผู้หญิงอะโคตรน่ารักเลยถ้าใครไม่รู้จักแล้วมาดูคือแบบ <laughs> มึงโดนแล้วมึงโดนแถบแล้วประมาณนั้นนะฮะ แล้ว พระเอกก็รู้ใช่ไหมว่าเดี๋ยวอีนี่ก็มาหลีหญิงมันก็เลยแบบทำตัวเป็นเหยื่อง่ายๆนะแล้วก็โดนจนได้นะโดนจับไปวางยาแล้วก็แบบจับไปทรมานจับไปเขาเรียกอะไรจับไปขึงแล้วก็เตรียมจะแบบทำอะไรไม่ดีนะครับแล้ว แน่นอนครับพระเอกเราก็เฉลยมาว่าแต่แดน <laughs> กูไม่ใช่ผู้หญิงกูคือผู้กล้าเคียวกล้า <laughs> เอามานั้นนะครับแล้วก็พระเอกก็ลงโทษอีนางคนนี้โดยการ ให้ลูกสมุนของอีนางผู้หญิงคนเนี้ย ฮิวแล้วกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดเว้ยเป็นแบบเป็นเหมือนพี่เบิ้มตัวใหญ่ๆอ่ะแล้วก็เป็น3คนแล้วก็มาลุม มาลุม ไอหัวเหลืองนะฮะแล้วพระเอกก็นั่งดูแล้วก็จิบไวน์ไปด้วย เพลิดเพลินจังเลยนะไออีนางผู้หญิงคนนี้ก็โดนทั้งคืนอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดโดนจนสลบไปจะโดนฆ่าประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดทนได้ยันเช้าจะปล่อยไปประมาณนี้มั้งแล้วก็ทนไม่ได้นะก็โดนพระเอกเราจัดการไปนะครับประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะครับ ก็คือแค่โดนผู้ชายแตะตัวมันก็หยีแล้วอะนะแต่ว่าโดน3คนแล้วตัวพี่เบิ้มแล้วก็ลุมกันทั้งคืนนะครับนั่นแหละครับก็เป็นจุดจบของเธอนะฮะก็โหดดีนะ <laughs> อ่ะคนต่อมา คนนี้ คนนี้ใครวะ เล่าไอ้ตัวนี้องครักษ์ขององค์หญิงเฟย์ก่อนก็ได้นะที่ผมบอกว่าพระเอกมันเปลี่ยนหน้าใช่ป่ะไอคนนั้นอ่ะมันก็ไปหาเรื่อง สุดท้ายไอองครักษ์คนนั้นอ่ะมันก็ได้เขาเรียกว่าได้ไถ่โทษออกมาแล้วเพราะว่ารู้แล้วว่ามึงไม่ใช่เคียวผู้กล้าเคียวมึงโดนใส่ร้ายมึงคือนายพลของเราอะไรเงี้ยนะจนเขาก็ไปสร้างเรื่องให้ผู้กล้าฮิวโกรธนะครับก็คือไปบุกหมู่บ้านแล้วก็จับตัว เหมือนเพื่อนเล่นของผู้กล้าฮิวตอนเด็กๆอ่ะมาทรมานนะฮะอะไรอย่างนั้นนะแล้วเพื่อเรียกผู้กล้าฮิวมานั่นแหละผู้กล้าฮิวก็มาจริงแล้วทีนี้ไม่มันก็จบไม่ค่อยสวยนะ <laughs> คือไอ้นายพลคนนั้นหรืออะไรสักอย่างคนนั้นอ่ะ โดนเปลี่ยนโดนฮิวเปลี่ยนให้กลายเป็นผู้หญิงเว้ย แล้ว <laughs> จะสลับกับไอ้หัวเหลืองเมื่อกี้นะจะโดนฮิวกลายเป็นผู้หญิงแล้วก็โดนลูกน้องตัวเองอ่ะที่แบบเหมือนเสียสติไปแล้วอ่ะลุมโจยโจย นะครับ ในบ้านเรือนที่แบบไฟไหม้อยู่อ่ะแบบโดนแปลงให้เป็นผู้หญิงแล้วก็โจยโจยดันจนตายอ่ะ <laughs> นั่นแหละครับนั่นแหละครับผม เถื่อนมาก นั่นแหละครับ <laughs> อีกตัวก็น้องสาวนะครับน้องสาวนี่ค่อนข้างจะเลวมากเลยน้องสาวของไอตัวเฟย์เนี่ยคือเฟย์เลวแล้วใช่ไหม น้องสาวแม่งก็เลวเหมือนกันนะอาจจะเผลอๆจะเลวกว่าเฟย์ด้วยนะ แต่ว่ามันจบยังไงวะจำไม่ได้ว่ะเหมือนแบบว่าสั่งฆ่าคนในเมืองมั้งสั่งฆ่าคนในเมืองที่ผู้กล้าฮิวอยู่นะฮะแล้วก็รวมไปถึงเพื่อนของผู้กล้าฮิวที่อยู่ในเมืองนั้นด้วยนะที่แบบพบเจอกันไม่นานอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกสนิทกันนะครับก็โดนฆ่าโดยผู้กล้าฮิวก็เลยโกรธมากนะครับ ก็เลยตามไปถึงห้อง แล้วก็ได้ถุงมือมาใหม่นะได้อาวุธมาใหม่ที่แบบเก่งกว่าเดิมอะไรเงี้ยสามารถฮิวจากระยะไกลได้นะคือข้อจำกัดของผู้กล้าฮิวนี่คือต้องไปแตะตัวเท่านั้นถึงจะฮิวได้แต่ว่าพอได้ถุงมือนี่มาโกงกว่าเดิมคือกูใช้พลังจากระยะไกลได้แล้วอะไรเงี้ยนะก็เลยทำให้ ไอองค์หญิง คนน้องเนี่ยก็ เข้ามาอยู่ในฮาเร็มเช่นกันนะครับโดยวิธีที่แบบว่าค่อนข้างจะ ขืนใจค่อนข้างเยอะอยู่นะ ประมาณนั้นนะครับอ่ะแต่ละผู้กล้าฮิวก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ จบซีซั่น1เนี่ยผู้กล้าฮิวก็เตรียมตัวเดินทางเพื่อที่จะไปแก้แค้นไอพี่บุญเหล็ดหรือมั้งพี่เบิ้มของเราเนี่ยประมาณนั้นนะผมรู้แค่นี้นะถ้าใครรู้เรื่องต่อในมังงะอะไรก็บอกกันได้นะ แต่ <coughs> มังงะหรือ light novel อะไรเงี้ยผมไม่รู้มันมีต่ออะไรถึงไหนนะประมาณนั้นนะครับ ก็อันนี้ก็คือการล้างแค้นของผู้กล้าฮีลนะครับผม Uncanny Boy Experiment 01 ผลิตด้วยเสื้อรันบอย ทรงไหล่ตกแขนสั้น ตะเข็บเดี่ยว คอเดินคู่ไม่มีข้าง cotton 100 สั่งทอพิเศษใส่สบาย เริ่มตั้งแต่ไซส์ M L XL XXL XXL นี่บวกอีก 40 บาทนะครับ ราคา 590 บาท สั่งทำตามออเดอร์ ใช้เวลาผลิต 7-14 วัน สอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ IG @uncannyboy.works มี 2 เวอร์ชันนะครับ ทั้งลายเล็กลายใหญ่ราคาเท่ากันเลย สามารถสั่งใส่ไซส์ใหญ่กว่าขนาดตัวไปได้เลยนะครับ ถ้าปกติใส่ M ก็สั่ง L ถ้าปกติใส่ L ก็สั่ง XL ประมาณนี้นะครับ oversize กำลังสวยเลยนะ นี่ใส่สบายมากๆ มาเป็นชาว Uncanny Club กันเยอะๆนะครับ แล้วตอนนี้พวกเราก็มีระบบสมาชิกแล้ว ใครอยากสนับสนุนพวกเราให้ทำสิ่งนี้ต่อไปอีกนานๆ ก็สนับสนุนกันได้นะครับ เริ่มต้นแค่เพียง 20 บาทเท่านั้น เวลาคอมเมนต์ก็จะมีดวงตาเท่ๆต่อท้ายชื่อด้วยนะครับ และอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Uncanny Boy ตอนนี้มีช่องทาง TikTok ด้วยนะ